เรียนประธานสภาที่เคารพ ผมนนท์ ไพศาลลิ้มเจริญกิจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล จังหวัดนนทบุรี หนึ่งในผู้ยื่นญัตติเรื่องการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex ขออนุญาตอภิปรายหัวข้อเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้ได้รับทราบถึงความประสงค์ที่แท้จริง ของการสนับสนุน ให้มีการศึกษาการเปิดคาสิโนถูกกฎหมาย ผมทราบดีครับพี่น้องประชาชนในประเทศไทย รับรู้ถึงการพนันกับพี่น้องคนไทยทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะในเรื่องของการพนันไพ่ ในรูปแบบต่างๆ การพนันกีฬา หวย และอื่นๆอีกมากมาย ข้อมูลจากนักวิชาการนะครับแต่ละปีคนไทยเล่นพนันทุกรูปแบบ กว่า 30 ล้านคน เงินสะพัดปีละ 4-5 แสนล้านบาท พร้อมทั้ง มีนักพนันหน้าใหม่เพิ่มขึ้น 6-7 แสนคน แต่ต่อปีนะครับและจำนวนนี้ เล่นพนันออนไลน์ 8 แสนคนวงเงินเล่นกว่า 20,000 ล้านบาทในสถิติรอบปี 2564 นะครับผม ทั้งนี้บ่อนพนันคาสิโนตั้งอยู่บริเวณรอบประเทศไทยประกอบไปด้วยกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์ บ่อนพนันตามแนวชายแดนทำเงินไหลออก จากนักเสี่ยงโชคชาวไทยนะครับผมปีละไม่ต่ำกว่า 50,000 ล้านบาท ทำให้ประเทศไทยสูญเสียรายได้ไปจำนวนไม่น้อย จึงมีแนวคิดในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการศึกษาเปิดบ่อนคาสิโนแบบถูกกฎหมายมาแล้ว สำหรับผม คณะวิสามัญชุดนี้ จะต้องมีแผนในการปฏิรูปและปราบปรามธุรกิจที่ผิดกฎหมายอย่างเข้มข้น ไม่ใช่มายาคติ ที่เราคิดว่าถ้าเอาทุกอย่างขึ้นมา บนดินจากใต้ดินแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ใต้ดินมันจะหายไป ผมเชื่อว่ามันไม่มีทางหายไปหรอกครับท่านประธาน เพราะเชื่อว่าต้นทุนในการเปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายเนี่ย ย่อมมีค่าใช้จ่ายสูง จึงอาจเป็นช่องว่าง ทำให้มีการแข่งขันลดโปรโมชั่นแลกแจกแถมให้กับนักพนัน เพื่อจูงใจให้เล่นบ่อนเถื่อนที่ไม่มีกฎหมายรับรองครับ ต้องยอมรับนะครับว่าการพนันทำให้เกิดปัญหาทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินครัวเรือน ที่จะตามขึ้นมานะครับหากผู้ทำงานหลัก ในครอบครัวนะครับ เข้ามาติดการพนันอาจจะลามไปถึงการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบ คาสิโนอาจจะนำซึ่งปัญหาให้คนในพื้นที่เยอะแยะมากมาย แม้จะมีการอ้างว่า จะมีการจ้างงานมากมายหลายอัตรา มันมีการศึกษานะครับในบางรัฐของประเทศอเมริกาเมื่อมีคาสิโนมาตั้ง กลับทำให้เศรษฐกิจในชุมชนบริเวณโดยรอบ ได้รับความเสียหาย เพราะว่ามีคนที่มีพฤติกรรมปรับเปลี่ยนในการใช้จ่ายแทนที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยกับร้านอาหารห้างหรือผับบาร์ในบริเวณนั้น กลับ นำเอาเงินเข้าไปใช้ในคาสิโนแทนก็เลยทำให้ร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้น เจ๊งไม่สามารถดำเนินธุรกิจอยู่ได้ ทุกอย่างล้วนจะมีทั้งด้านดีและด้านบวก ด้านบวกและด้านลบครับผม ผมอยากให้ชั่งน้ำหนักทั้งสองอย่าง ไม่ใช่ว่าจะอ้างแต่การดึงนักท่องเที่ยวณปัจจุบัน นักท่องเที่ยวที่คนไทยพูดถึงเนี่ย มันจะเป็นนักท่องเที่ยวประเทศจีนทั้งส่วนใหญ่ตอนนี้ประเทศจีนเองนะครับผมก็มีกฎหมายควบคุมในเรื่องของการจัดทัวร์ไปคาสิโนต่างประเทศ ท่านต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ ว่านักท่องเที่ยวที่ท่านพูดถึงเนี่ย นักพนันเนี่ยเป้าหมายของท่านสัดส่วนเป็นอย่างไร ด้านดีของคาสิโนนะครับ จะช่วยกระตุ้นพัฒนาเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ คาสิโนจะดึงดูดการลงทุนการท่องเที่ยวไปยังภูมิภาคหรือเมืองที่ต้องการ คาสิโนถูกกฎหมายจะดึงประชาชนไม่ให้ไปเล่นพนันในประเทศอื่นอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับผมส่วนในด้านลบนี้ผมขออนุญาตพูดนะครับมีความกังวลจากนักวิชาการและพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของบ่อนพนันคาสิโนอาจจะ ไม่ใช่เอาอาจจะผมว่ามันเป็นแหล่งฟอกเงินของมิจฉาชีพ นะครับผมหรือผู้ประกอบอาชีพสีเทาจากการค้ายา นะครับซึ่งมาเป็นแหล่งรายได้ที่มาจากการทำธุรกิจผิดกฎหมาย เป็นแหล่งซ่องสุมของพวกอาชญากร บ่อนการพนันอันนำมาสู่ธุรกิจนอกกฎหมายรูปแบบอื่นๆนะครับผม ซ้ำการพนันยังผิดหลักศาสนาและวัฒนธรรมในประเทศไทย รัฐบาลไม่สามารถควบคุมธุรกิจการพนัน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมทางธุรกิจและการคอร์รัปชันการฟอกเงิน การพนันจะสร้างผลกระทบทางสังคมอีกหนึ่งแผ่นครับท่านเช่นการเพิ่มขึ้นของนักพนัน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนการพนัน มากเกินไปจะเกิดปัญหาทางครอบครัวนะครับผมแตกแยกและอาชญากรรมเพิ่มขึ้น วงการแพทย์นะครับพูดถึงปัญหาโรคติดพนันซึ่งทุกประเทศยอมรับว่าแก้ไขยากและใช้ต้นทุนสูงสิ่งสำคัญนะครับหากอนาคตมีการนำเสนอกฎหมายคาสิโน ขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วผ่านคณะกรรมการกำกับดูแลเรื่องบ่อนคาสิโนจะมีส่วนสำคัญนะครับในการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆและจะต้องดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากบ่อนพนันตัวอย่างคือหากคนเล่นพนันแล้วมีปัญหาครอบครัวทางครอบครัวจะต้องสามารถสั่งระงับการใช้บริการของผู้ใช้บริการคนนั้นหรือแพทย์ ให้ความเห็นว่าคนนี้มีการติดการพนันมีภาวะติดพนันก็สามารถที่จะสั่งไม่ให้ใช้บริการได้นะครับคนหนี้สินล้นพ้นตัวหรือคนล้มละลายก็ห้ามใช้บริการท้ายที่สุด หนี้สินครัวเรือนครับที่เกิดจากการเล่นพนันท่านต้องนำไปศึกษานะครับแล้วก็ไปคิดให้รอบด้านไม่ใช่ว่าคิดแต่จะเปิดทางด้านลบมีเยอะแยะนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตให้มีการสนับสนุนตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญนะครับ Entertainment Complex เพื่อทำการศึกษาตัวผมเองนะครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนนะครับหากมีอะไรที่เป็นไม่ชอบมาพากล ผมเนี่ยแหละครับ จะ ออกหน้าแทนพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณครับ